มาถึงรายได้ทางที่สี่นะครับ เป็นโบนัส Leader Club รายเดือน คุณยังจำการทำคุณสมบัติ Leader Club ได้นะครับ มีอยู่สี่ข้อ คือยอดส่วนตัว ยอดกลุ่ม จำนวนคนซื้อของ และจำนวนสมัครใหม่ทั้งสี่ข้อ ที่ผมเคยกล่าวมาแล้วนะครับ แต่ณตอนนี้ตำแหน่งของคุณไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตำแหน่งของคุณคือ Senior Manager ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณได้รับสิทธิพิเศษ เดือนไหนที่คุณผ่าน Leader Club ทั้งสี่ข้อ คุณจะได้โบนัสพิเศษ สองพัน บาททันทีเลยครับ เดือนหน้าคุณผ่าน Leader Club คุณก็ได้โบนัสอีก สองพัน บาททันที ซึ่งไม่เกี่ยวกับโครงสร้างแผนทั้งรายได้ส่วนต่างและส่วนตัวเลยนะครับ นี่เป็นเงินพิเศษ เป็นเบี้ยขยันที่คุณปิด Leader Club สี่ข้อ รายได้ Leader Club นี้จะเริ่มให้ตั้งแต่ตำแหน่ง Senior Manager ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คุณสามารถเช็ค Leader Club ได้นะครับ โดยการเข้าเว็บ oriflame dot co dot th นะครับ ล็อกอินครับ โดยใช้รหัสสมาชิกของคุณลงไป พร้อม password ที่คุณทราบนะครับ เข้าระบบ เมื่อล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะเห็นคำว่าสถานะของคุณนะครับ อยู่แถบสีฟ้า และจะมีคำว่าข้อมูลเพิ่มเติม คลิกตรงนั้นเลยครับ เพื่อขยายข้อมูล รายการที่ขยายขึ้นมาคือรายการเกี่ยวกับว่า Leader Club นะฮะคุณจะเห็นคำว่า Leader Club นะครับ บี พี ส่วนตัวหมายถึงที่คุณซื้อไปแล้ว บี พี ส่วนตัวที่ต้องทำก็คือยังค้างอีกเท่าไหร่ นี่คือข้อหนึ่งสำหรับ Leader Club ข้อสองคือยอดกลุ่ม เป้า บี พี กลุ่มส่วนตัว สี่พัน บี พี กลุ่มส่วนตัวนี่คือมีแล้วเท่าไหร่ บี พี กลุ่มส่วนตัวที่ต้องทำนี่คือยอดองค์กรครับที่ต้องทำนะครับ นี่คือ Leader Club ข้อสอง Leader Club ข้อสาม เป้า Activity ครับที่กำหนด แล้วก็ Activity ที่ทำได้ และ Activity ที่ต้องทำเพิ่ม นี่คือจำนวนคนซื้อของเนี่ยฮะ นี่คือข้อสาม และข้อสุดท้ายเป้า Recruit ครับ เอ่อ ที่ต้องทำเท่าไหร่ Recruit ได้เท่าไหร่ และจำนวน Recruit ที่ต้องทำเพิ่มเท่าไหร่ นี่คือข้อสี่ครับ ดังนั้นคุณสังเกตตรง Leader Club นะครับ มองดูสิ่งที่ต้องทำแล้วกันนะครับ ให้เป็นศูนย์ให้หมด นั่นคือคุณจะผ่าน Leader Club ครับ ถัดไปเราไปดูรายได้ทางที่ห้ากัน โบนัสสร้างผู้นำ ณ ตอนนี้คุณคือตำแหน่ง Senior Manager หน้าที่ถัดไปของคุณก็คือช่วยทีมงานของคุณแต่ละเส้น ให้เป็น Senior Manager หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับคุณ คุณจะเห็นว่าคุณช่วยสายงานที่หนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคะแนนกลุ่มของคุณจะไม่รวมเส้นที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว จะเป็นคะแนนเส้นที่สอง ที่สาม ที่สี่ รวมกันทั้งหมดเลย คุณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สายงานที่หนึ่งก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ส่วนต่างจะไม่ได้อีกแล้ว เพราะ ยี่สิบเอ็ด ชนกัน บริษัทจึงมีโบนัสเพิ่มขึ้นให้คุณ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีทีมงานขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยอดกลุ่มส่วนตัวของคุณที่มีรวมเส้นที่ขึ้นไปแล้วเกิน สี่พัน คะแนน วิธีการคำนวณก็คือคนที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีมูลค่าคือ หนึ่งหมื่น คะแนน ตัวคุณก็เช่นเดียวกันมีมูลค่า หนึ่งหมื่น คะแนน การคำนวณจะรวมคะแนนของ First Line คุณทั้งหมด อ่า หนึ่งหมื่น คะแนน บวก สองพันสี่ร้อย คะแนน บวก สองพันสี่ร้อย บวก สองพันสี่ร้อย บวก สองร้อย บวก สองร้อย ตามตัวอย่าง แล้วลบด้วยตัวคุณเองอีก หนึ่งหมื่น เพราะตัวคุณก็จะมีคะแนนขึ้นไปหา upline เหมือนกัน รวมคะแนนได้เท่าไหร่ คูณ ยี่สิบ แล้วคูณด้วยโบนัสอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสสร้างผู้นำในชั้นที่หนึ่งของคุณ คุณมีทีมงานเส้นที่หนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วคะแนนที่เหลือเกิน สี่พัน คะแนน สถานะของคุณก็คือ Senior Manager เหมือนเดิมครับ คุณก็ทำคุณสมบัติ Leader Club ได้เหมือนเดิม แต่คะแนน Leader Club สี่พัน คะแนน และจำนวนคนซื้อของและจำนวนคนสมัครใหม่จะไม่รวมสายงานที่ขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ จะเหลือเพียงสายงานอื่นที่ยังไม่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคุณเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเรียกว่า คะแนนกลุ่มหรือยอดกลุ่มส่วนตัว ดังนั้นโบนัสสร้างผู้นำเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่จ่ายให้คุณนอกเหนือจากโครงสร้างแผนทางอื่น สำหรับรายได้ทางที่หกนะครับ จะเป็นโบนัสขึ้นตำแหน่งผู้นำ การขึ้นตำแหน่งผู้นำแต่ละขั้นของบริษัทออริเฟลม บริษัทจะมีเงินดอลลาร์สหรัฐให้ด้วย นะ ไม่ใช่แค่ได้แค่ดอกไม้หรือเข็มได้ประกาศได้การยอมรับ แต่ออริเฟลมจะได้เงินดอลลาร์สหรัฐ เริ่มต้นแต่ หนึ่งพัน เหรียญไปจนถึง หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ จากการที่คุณเป็น Senior Manager คุณเพียงทำคุณสมบัติ Senior Manager ครบ หก เดือน ในระยะเวลา สิบสอง เดือน นั่นหมายถึงคุณอาจจะขึ้นเดือนนี้ เดือนหน้าตก เดือนถัดไปขึ้นก็ได้ ถ้าคุณทำ Senior Manager มาแล้วทั้งหมด ห้า เดือน คุณทำเดือนนี้ปัจจุบันเป็นเดือนที่ หก ตำแหน่งคุณจะเปลี่ยนเป็น Director ทันที เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง Director คุณจะได้รับเงินรางวัลเป็นโบนัส หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ สามหมื่น กว่าบาท เป็นเช็คก้อนโตเลยครับ ใบเดียว และหลังจากเป็น Director ไปแล้ว Leader Club จากการที่คุณเคยได้รับ สองพัน บาท เมื่อตำแหน่ง Senior Manager จะเปลี่ยนมารับ สี่พัน บาททันทีครับ หลังจากหน้านี้เป็นต้นไปผมจะพูดถึงรายได้แต่ละตำแหน่งแล้วนะครับ ตอนนี้หากว่าคุณสร้าง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบ สอง สายงาน คือสายงานที่หนึ่งและสายงานที่สองนะครับ คุณจะได้รับโบนัสสร้างผู้นำเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญถ้าเดือนนี้คุณผ่าน Leader Club คุณก็ได้โบนัส Leader Club เพิ่มอีก แปดพัน บาท เดือนหน้าคุณผ่าน Leader Club อีกก็ได้โบนัสเพิ่มอีก แปดพัน บาทไปเรื่อยๆ และถ้าคุณสร้าง สอง สายงานครบ หก เดือนภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน คุณจะปรับตำแหน่งเป็น Gold Director ทันที พร้อมกับได้รับเงินรางวัลขึ้นตำแหน่งอีก สองพัน เหรียญสหรัฐมากกว่า หกหมื่น บาทนะครับ นี่คือรายได้สำหรับ Gold Director สิทธิสำหรับ Gold Director จะได้รับนะครับ Gold Director จะได้รับเข้าร่วมงานสัมมนา Gold Conference นะครับ ฟรีทุกรายการที่ยุโรปนะ หรือประเทศต่างๆในต่างประเทศนะครับ แถบยุโรป เพียงทำคุณสมบัติ Leader Club ครบ หก เดือน แล้วก็มีคะแนนกลุ่มนะคะแนนกลุ่มครบ สิบแปด กลุ่ม คะแนนกลุ่มนี้นับจากคุณมี First Line ในเดือนปัจจุบันกี่สายงานที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี สอง สายคุณก็ได้ สอง คะแนน อีกเดือนหนึ่งคุณมี สอง สายเดิมเลยครับ ขึ้น ยี่สิบเอ็ด อีก คุณก็ได้อีก สอง คะแนน ดังนั้นถ้าคุณมี สอง สายงานเป็นเวลา เก้า เดือน นะคะแนน ยี่สิบเอ็ด กลุ่มก็จะนับให้เท่ากับ สิบแปด คะแนน หรือคุณมี สาม สายงานระยะเวลา หก เดือน คุณก็ได้มา สิบแปด กลุ่ม สิบแปด คะแนนเหมือนกัน ระยะเวลาการทำคุณสมบัติไป Gold Conference เนี่ย จะนับให้ตั้งแต่เดือนเมษายนปีนี้จนถึงมีนาคมปีหน้านะครับ ให้มีคะแนนครบ สิบแปด กลุ่มและ Leader Club ผ่าน หก เดือน ก็เรียกว่าบริษัทออกค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าสัมมนาทุกอย่างฟรีหมด ฟรีแม้กระทั่งคุณแค่เอาพาสปอร์ตยื่นให้กับเจ้าหน้าที่บริษัท บริษัทจะขอวีซ่าให้คุณด้วย คุณสามารถชมคลิปวิดีโองาน Gold Conference ที่ผ่านไปได้เลยนะครับ
Or change my direction. I'm falling on the sky and I'm all alone. The courage that's inside's gonna break my fall. Nothing's gonna My life with it. But if I keep going on, it will never be impossible. Not today. 'Cause I got something to believe in. As long as I breathe, there is light I live to I can dream. Even when the world tries to pull me down, tell me that I can't try to turn me around. I will let 'em put my fire out without no. But if I keep going on, it will never be impossible. Not today. Yes, I got something to believe in. As long as I breathe, there is light I live to I can dream. Yes, I got something to believe in. This is to keep climbing. Nothing else can stop me if I just believe. And I believe I can do it all. Open every door. Turn unthinkable to reality. You see, I can do it all in my heart. Believing as long as I'm breathing, there is not a limit to what I can dream. Believing, patient, to keep climbing. Nothing else can stop me if I just believe. And I believe in me.